สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ random กันนะคะ ว่า เมื่อจักรวาลส่งบททดสอบมาเพื่อนๆจะผ่านกันหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของเพื่อนๆผ่าน Energy Spirit นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานนี้ การทำนายนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับใครได้ทั้งหมด หรืออาจจะตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลย ฟังได้ค่ะ สิ่งดีๆรับไว้ไม่ใช่ปล่อยผ่านนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ขอให้สื่อสารกับไพ่นี้ออกมาอย่างถูกต้อง ให้ลูกสื่อสารอ่านไพ่ได้อย่างตรงตรงกับที่ท่านอยากจะสื่อสาร อยากจะบอกลูกๆหลานๆนะคะ สาธุสาธุค่ะ เรามาดูพลังงานตัวตนกันก่อนนะคะ Talent Guide นะคะ Spirit Mentor and Teacher ค่ะ อันนี้เป็นพลังงานของ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตวางก่อน ของผู้ที่เหมือนกับเป็นคู่มืออะค่ะ คู่มือช่วยช่วยเหลือของผู้ที่มีความแบบสามารถอะค่ะ เป็นวิญญาณ เป็น Spirit Mentor ก็คือเป็นวิญญาณพี่เลี้ยง หรือว่าเป็นครูเรานี่เอง บางพลังงานที่เข้ามาก็คือสามารถที่จะสื่อสารกับ Higher Self ภายใน แล้วก็จะมีท่านเป็นพี่เลี้ยง เป็น เป็นคนที่คอยแนะแนวให้นะคะ Relaxation Peaceful Pursuit Happy Time ได้เวลาพักผ่อน สบายๆ และบางพลังงานก็คือเข้าภารกิจทำทุกอย่างได้แล้ว ไม่มีอะไรสงสัยแล้ว Angel Manuel Hope Optimism New Beginning เป็นเทวทูตของความหวังนะคะ เป็นเทวทูตของความหวัง ของการเอ่อเหมือนกับเป็นการมองโลกในแง่ดี ความหวัง การมองโลกในแง่ดี แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ คนเราถ้ามีความหวังเมื่อไหร่อ่ะ การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องยาก ขอให้มีความหวังนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไร อย่าได้ท้อ Wisdom and Wisdom the Magic Mental Clarity ก็จะเปรียบไป ก็เป็นวิเอ่อเหมือนกับภูมิปัญญาดั้งเดิมอะค่ะ Mental Clarity นี่ก็คือ เหมือนกับเป็นความชัดเจนทาง เป็นความชัดเจนทางจิต ข้างในและรู้ตัวตนภายในของเราและ อีกใบหนึ่งนะคะ ขอดูพลังงานค่ะ Ancient Master Divine Spirit with Specific Intention ก็คือเป็นวิญญาณของครูครูบาอาจารย์ของคนที่เป็นมาสเตอร์ทั้งหลายอะค่ะ เป็นวิญญาณ Spirit เป็นวิญญาณพี่เลี้ยง Divine Spirit แล้วก็เป็นครูด้วย เห็นไหม คือไม่ต้องกลัวเลย ห้าพลังงานนี้นะคะ มีไม่ต้อง คือทุกท่านน่ะสื่อสารกับครุภายในได้แล้ว สื่อสารทั้งจิตได้แล้ว แล้วก็มีครูพี่เลี้ยงในทุกด้าน ท่านเทวทูตก็มาให้ความหวังและแนวทางในการเริ่มต้นใหม่ๆ เพื่อนๆ รีแลกซ์แล้วค่ะ คือไม่ได้ติดปัญหาหรืออุปสรรคอะไรละ ก็มองว่าปัญหาหรือแบบทดสอบที่ถูกส่งมา เดี๋ยวเราให้ไพ่ทาโร่มาช่วยดูกันว่าเพื่อนๆจะผ่านไปได้หรือเปล่านะคะ เอาสำรับไหนดีนะอ๋อขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะคะ ทุกพระองค์ที่ลูกนับถืออยู่ ขอให้การอ่านไพ่ครั้งนี้ เชื่อมจิตกับไพ่ ขอให้ไพ่อ่านออกมาได้ตรงนะคะ ขอให้ครูครูบาอาจารย์ช่วยประสิทธิ์ประสาทให้การอ่านไพ่ของลูกนั้น ตรงทุกประการนะคะ ด้วยสาธุเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ บททดสอบที่ส่งเข้ามาเพื่อนๆจะผ่านได้หรือไม่ ขอให้สื่อสารผ่านที่ไพ่ด้วยนะคะ Five of Cups ที่สองนะคะ Queen of Wands ค่ะ อืม มาขนาดนี้ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ Six of Wands Six of Swords นะคะ อ่ะใบนี้อยากออกมา The Hermit ค่ะ Three of Cups ค่ะ โอ้ สวยงามค่ะ ขอพี่ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะผ่านบททดสอบไหม The Strength Temperance โอ้ อยากจะออกมา โอเค The Lovers Three of Wands Ace of Cups อุ๊ย เดี๋ยวจะเบี้ยว โอเค That's right. My God เบี้ยวไม่เอ่ย พอเห็นนะคะ ไพ่ใต้สำรับคือ The Hermit ค่ะ ตอนนี้ด้วยตัวตนของเพื่อนๆ ยังมีความด้วยด้วยความเป็นห้าถ้วย ถ้าเราจำภาพดั้งเดิมได้ก็จะเห็นว่ามีสามถ้วยที่ล้ม แต่สองถ้วยที่ยังอยู่ไม่ได้มองยังมองยังมีความยังไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ยังมองแต่อดีต ไม่ได้มองมองแต่สิ่งที่เสียไป ไม่ได้มองสิ่งที่ยังคงมีอยู่ ใช่ไหมคะ เมื่อ เมื่อเกิดการ เปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะว่าเพื่อนๆ ด้วยความที่เป็น The เป็น The Strength เนี่ย จะเป็นคนที่ มีจิตวิทยาที่ดี มีความอ่อนโยนก็จริง แต่มีความสามารถที่จะ จัดการกับปัญหาต่างๆ หรือสิ่งที่รุนแรงเข้มแข็งอย่างเสือดุร้ายไหมล่ะคะ แต่ ด้วยความเป็น The Strength ก็ยังสามารถที่จะ มีวิธีที่จัดการทำให้เสือกลายเป็นแมวได้ เพราะฉะนั้นในการในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เพื่อนๆมีวิสัยทัศน์มุมมองที่เปลี่ยนไปอะ ถ้ามองแล้วอะ น่าจะคืออย่างเรื่องการงาน ถ้าเป็นปัญหาทางด้านการงาน เพื่อนๆก็จะ ได้มุมมองแล้วเปลี่ยนไป Six of Swords ก็คืออาจจะสูญเสียในเรื่องของการงานหรือความรักอะนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยพอเพื่อนๆเป็น The Strength แล้วพอเป็น The Hermit อะ เป็นคนที่มีเซนส์สัญญาณอะ แล้วยืนยันด้วย The Hierophant อะ ก็คือยิ่งเป็นมีเซนส์สัญชาตญาณ มีจิตวิญญาณภายในที่เข้มแข็งมากอะ ทำให้บททดสอบที่ถูกส่งมา สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าบททดสอบที่ส่งมานั้นน่ะ เพื่อสอนอะไร แล้วเพื่อนๆได้อะไรจากบททดสอบที่ส่งมา จึงมองเห็น โอกาสของการงานของโอกาส โอกาส เอ่อ เห็นนะคะ The Lover Temperance ก็คืออย่างการงาน เพื่อนๆ อย่าง อย่างความรักสุดนี่ก่อน เอาการงาน พอได้โอกาส ก็พัฒนาขยับขยาย จนเป็น Queen of Cups ด้วยวิสัยทัศน์ ด้วยมุมมอง ด้วยเซนส์สัญชาตญาณที่มีอยู่ ภายใน ทำให้เห็นว่าบททดสอบนี้ที่ถูกส่งมา ต้องการสื่อสารอะไร เพื่อนๆเข้าใจและก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้ ถ้าเป็นปัญหาเรื่องการงานก็จะผ่านมันไปได้ จนขยับขยายจาก Three of Wands กลายเป็น Queen of Wands คือเป็น ความมั่นคงมั่นคงอาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือเป็นเจ้าขององค์กร มีความเติบโตทางธุรกิจได้ จากเดิมที่เคยประสบปัญหา ถ้าประสบปัญหาทางด้านความรัก นะคะ ก็ มีโอกาสของความรัก ใหม่ๆเข้ามา ให้มอง ให้ศึกษา จนพัฒนามาเป็น The Lovers Three of Cups มีการเฉลิมฉลองในความรักในครั้งนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาในความรัก อย่างเช่น อาจจะเจอความรักที่เป็น toxic โดนทรยศหักหลังนอกใจ แต่เป็น The Hermit กับ The Hierophant นะคะ จิตวิญญาณภายในตื่นรู้แล้วอะ รู้แล้วว่าการจะตื่นรู้เนี่ย มันต้องรักตัวเอง มีฝึกสมาธิจนอย่างหนักแล้วอะ สื่อสารกับ Higher Self ตัวเอง ตัวตนภายในได้ แล้วก็เข้าใจว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันเป็น toxic ก็หมายความว่าคนที่รักตัวเองเป็นก็จะรู้ว่าอะไรที่มันเป็น toxic อะ เราจะไม่เอาไว้ เราจะไม่รับ เราจะปล่อยออกไปจากชีวิต พอเมื่อไหร่ที่ปล่อยอะ เหมือนกับปล่อยสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ใช่ออกไป มันก็จะเหลือพื้นที่ใช่ไหมคะ เหลือพื้นที่ให้เพื่อนๆรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาทดแทน เพราะว่าเพื่อนๆน่ะ ตัวตนภายในรู้แล้วว่าอะไรดี อะไรไม่ดีสำหรับตัวเอง บททดสอบที่ส่งมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ความรักความสัมพันธ์ เพื่อนๆก็เลยผ่านมันไปได้อะค่ะ เป็นคนรักได้เฉลิมฉลอง การงานก็มั่นคง เป็นถึง Queen of Wands ทั้งภายในที่ตื่นรู้จิตวิญญาณที่เข้มแข็ง ยังเป็น The Strength ด้วย คือตื่นรู้ทั้งภายในและภายนอก Mindset ก็เปลี่ยน พอ Mindset เปลี่ยนถึงสิ่งที่แสดงออกมาการกระทำที่ออกมาเปลี่ยน ผลของมันก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นบททดสอบนี้ เพื่อนๆผ่านมันไปได้ค่ะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวลองมาดู Five of Cups เพิ่มก็ได้ ว่าความลังเลสงสัยเนี่ย คือยังไงนะคะ ตอนนี้พื้นที่บ้านใครฝนตกบ้างคะ ที่บ้านของผู้อ่านฝนตกแรง Ten of Wands นี่ไงคะ หนักหนา <laughs> ปัญหาการงานหนักหนา ขอขยายเพิ่มนะคะ King of Cups ค่ะ นะคะ ไม่ว่าจะงานหรือความรัก บททดสอบที่ถูกส่งมาในเรื่อง เพื่อนๆจะผ่านมันไปได้ แน่นอนค่ะ ยืนยันและ confirm เดี๋ยวเรามาให้ The Major of Made เกือบติด The Magic of Paper นะคะ ขอเผื่อว่ามีคำแนะนำอะไรบ้าง หรืออยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านทุกพระองค์ที่ลูกนับถือขอได้โปรดให้คำทำนายนี้ออกมาตรงทุกประการนะคะ สื่อให้ลูกสื่อสารกับไพ่ได้อย่างชัดเจน ได้โปรดด้วยนะเจ้าคะ สาธุ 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 มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ หรือว่าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ พิชิตค่ะ ใบแรก สวยงาม เอาอยู่ค่ะ อยากออกมาค่ะ เด้งออกมาเลย สัมผัสพิเศษค่ะ เราจะเห็นได้เลยว่าไพ่ทุกชุดอะมันจะล้อ มันจะเกี่ยวเนื่องจะโยงใยกันไปหมดเลยอะค่ะ เพราะว่าด้วยความเป็น The Hermit กับ The Hierophant เซนส์สัญญา เซนส์สัญชาตญาณจะแรงมากๆ เฉียบคม ดูสักห้าใบนะคะ ขอคำแนะนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนมีอะไรแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมคะ บรรเจิดค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม มีวิสัยทัศน์ มีจิตวิทยาที่ดีอย่าง The Strength มีญาณสัมผัสพิเศษที่จะรู้ได้ มองออก เข้าใจได้ ในบททดสอบที่ส่งมาตีโจทย์แตกเลยนะคะ เหมือน The Hermit กับ The Hierophant แล้วก็ยืนยันว่าถ้าเพื่อนๆมีคุณสมบัติเหล่านี้ ปัญหาไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความสัมพันธ์หรือความรักที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ เพื่อนๆจะเอาอยู่ แล้วก็สามารถพิชิตปัญหานี้ไปได้ บททดสอบที่เกิดที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนส่งมาให้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะกลับไปมีความสุขสมบูรณ์ มีความบรรเจิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่ไพ่ออกมายืนยัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ไพ่ทุกชุดออกมาได้แบบสัมพันธ์กันมาก แสดงว่าพพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามาใน random นี้นะคะ เพื่อนๆตื่นรู้แล้วว่าสื่อสารกับ Higher Self ของตนเองได้ ไม่ว่าบททดสอบจะถูกส่งมาเท่าไหร่ เพื่อนๆก็จะสามารถแก้ปัญเข้าใจมองออกแล้วแก้ปัญหาได้ มองมันเป็นเหมือนเกมแล้วอะไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคปัญหาหรือบททดสอบนะคะ เพื่อนๆทุกคนสุดยอดค่ะ และสำหรับวันนี้ก็คือยืนขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนอื่น รบกวนเพื่อนๆนะคะ Subscribe ไลค์แชร์กันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่าน ที่จะมีคลิปออกดีๆ พลังงานบวกๆออกมาให้เพื่อนๆเสมอ สุดท้ายสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ